แต่เป็นฟองไฟฟัดมาล่องน้ำแดงดอกประดู่ล่องน้ำน้ำเงินจะตามทัน
มาแล้ว
เอาละเว้ยดูสิว่าดอกประดู่มาเจอกันในรอบเย็นๆลมก็แรงแดดก็อ่อนเริ่มจะอ่อนแรงหรือเปล่านี่มาต่างคนต่างพายกันมาล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเหลือดีไม่ธรรมดาดอกประดู่อยู่ร่องน้ำแดงพายกับลิขิตมงคลลิขิตมงคลซัดไม่เลี้ยงเลยเว้ยพายไม่เหลือพายไม่เหลือพายไม่เลี้ยงพายเสี่ยงดวงกันมาพายเสี่ยงดวงกันมาระยะทางมันก็ไกลเว้ยห้าร้อยเมตรร้อยเมตรห้าร้อยเมตรห้าร้อยเมตรแต่ร้อยเมตรแรกนั้นยังเบียดเสียดกันอยู่ยังเบียดเสียดกันอยู่น้ำแตกเป็นฟองไฟฟัดมาล่องน้ำแดงดอกประดู่ล่องน้ำน้ำเงินจะตามทันหรือไม่ทัน
ทันไม่ทันไม่รู้บอกว่าเอาแล้วครับหลมก็แรงบอกว่าน้ำก็แรงครับแต่ไม่ย่นไม่ยอไม่ท้อมานะสีพายนั้นมืออาชีพอยู่แล้วครับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดีมีคำนำหน้าว่าดอกเอ้ยพอดอกมาดูครับกองทัพเรือกองทัพเรือครับชลบุรีจะสร้างความปวดเสียเป็นก้าวไว้ลิขิตลิขิตบางคนครับกาฬสินธุ์นาวาลิขิตบางคนกาฬสินธุ์นาวาเอาแล้วครับรู้ตัวเป็นรองเพราะว่าเที่ยวแรกแพ้ไปหนึ่งเที่ยวแล้วเที่ยวนี้ดูที่ว่าจะมีเซอร์ไพรส์จะมีกองทัพหลวงมาช่วยไหมหนอหรือว่าจะมีกองทัพงูเห่าเอาแล้วครับกอดได้จะแซงได้หรือไม่ได้
แซงได้หรือไม่ได้ดูที่ว่าลิขิตมงคลบอกว่าจะตามมาตายังถ่ายตามอยู่แต่ดอกประดูฉลามร้ายจากกองทัพเรือหรือฉลามเรือตัวเล็กไอ้ตัวเล็กบอกว่าไม่ย่นไม่ย่อไม่ท้อไม่ท้ายแน่นอนเว้ยบอกประดูยังนำอยู่แต่ลิขิตมงคลพอขิตก็ไม่กลัวเว้ยลิขิตเริ่มจะกอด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 จะกอดได้แซงได้หรือไม่ได้
มองตามสายตานั้นในล่องน้ำน้ำเงินยังไม่ยอมให้กอดยังให้กอดให้กอดกอดได้ไม่ได้กอดได้ไม่ได้แต่แม่ล่องน้ำแดงก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันระแรงขึ้นมาเพราะว่าดอกประดู่สยามในขนาดทะเลทะเลว่าลึกแล้วยังไม่กลัวปลาฉลามยังไม่กลัวเอาละไว้ดอกประดู่ไล่ขยี้มาดอกประดู่เริ่มจะแสงมาดอกประดู่เริ่มจะแสงลิขิตไปลิขิตเริ่มจะตกลงไปปลาดูลิขิต
ปลาดู
ลิขิต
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 ปลาดู
เอาเส้นชัย
เพื่อกรรมการ ยกธงล่องน้ำแดงครับดอกประดู่ดอกประดู่ครับชนะในเที่ยวนี้
ถือว่ามี